คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยสวัสดีฮะ วันนี้พบกับแอดซันคนเดิมเช่นเคยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาละครับผมวันนี้แอดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเคล็ดลับหรือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่มีทุนเยอะนะครับผม และอยากที่จะปั้นต่อนะ เอาละฮะ เรามาดูเลยนะครับผมกับเกม Queen of Bounty นะครับผม เอาละฮะวันนี้แอดนะครับผมก็ไม้หนักไปเลยนะครับผมไม้ละ 400 นะครับผม ก็เป็นสำหรับสายที่ทุนเยอะนะครับผม และแอดเนี่ยจะมาสอนว่าวิธีการเลือก feature เข้าฟรีเกมเนี่ย อันไหนที่คุ้มที่สุดนะครับผม และอันไหนเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่ามันน่าจะแตกนะครับผม มา เรามา auto ก่อนนะครับผมเพื่อให้มันเข้าฟรีเกมนะครับผมก็อย่างเหมือนเคยนะครับผมไอเกมนี้นะ ก็คือเราเนี่ยจะทำยังไงก็ได้นะครับผมให้มันเข้าฟรีเกมให้มันเยอะที่สุดนะ พอมันเข้าฟรีเกมเนี่ยมันจะเป็นกำไรของเรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพราะว่าแอดเนี่ยก็อธิบายมาทุกๆคลิปอยู่แล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมแอดเนี่ยจะมาอธิบายเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมในการเลือก feature ฟรีเกมนะครับผมมันจะมี 5 10 20 นะครับผมไอ้5เนี่ยมันจะคูณเยอะนะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่เข้าเนี่ยเราก็จะเจ๊งนะครับผม ส่วน 10 นี่ก็คือมีสิทธิ์ลุ้นนะครับผม 50 50 แต่ 20 นะครับผมมันอาจจะคูณน้อยหน่อยนะแต่ยังไงมันก็ต้องเข้าบ้างแหละเพราะมันเยอะไงครับประมาณนี้นะก็ใครที่สำหรับสายทุนเยอะนะครับผมและอยากปั้นให้ไปต่อเรื่อยๆนะครับผมที่มันคุ้มที่สุดนะก็คลิปนี้นะครับผมแอดมีเทคนิคมาแนะนำนะครับผมอ่ะ แต่ว่าเนี่ยครับมันเสี่ยงเห็นไหมตอนแรกแอดมี 20,000 ใช่ไหมครับผม bet ทีละ400เนี่ยตอนนี้ไม่เข้าเลยนะดูทุนจาก 20,000 มาเหลือ 9,000 นะครับแป๊บเดียวนะครับผม อันนี้คือแอดเนี่ยปล่อย auto ล้วนๆเลยนะให้มันเข้าอย่างเดียวเลยนะเราแค่รอมันเข้าฟรีเกมอย่างเดียวนะครับผมนั่นแหละฮะก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับผมว่า bet 400เนี่ยแล้วปล่อย auto แบบนี้นะครับผมมันจะเข้าไม้สัก 40 ไม่ก็ 50 นะประมาณนี้นะเพราะว่าแอดไม่เล่นประจำนะสวยคัมภีร์มาบวก 1,000 เป็นไงล่ะก็ขออภัยนะครับผมถ้าเสียงแอดเนี่ยขาดหายนะครับผมว่าช่วงนี้นะครับผมแอดไม่ค่อยสบายนะเจ็บคอนะครับผมไม่รู้ไปติดโควิดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไม่เอาไม่เป็นดีกว่าแล้วคลิปหน้าเนี่ยแอดเนี่ยจะมาทำสูตรเทคนิคของเกมไดโนเสาร์ดีกว่านะเพราะแอดเนี่ยรู้สึกว่าเบื่อกับเกมนี้แล้วนะมันเดิมๆไปแล้วอะ แอดอยากลองเล่นไดโนเสาร์บ้างนะเพราะแบบเห็นกำลังมาไงจะรู้สึก Kingdom ชื่อน่าเล่นไปจับไดโนเสาร์หน่อยดีกว่าเราอยากรู้นะว่าไดโนเสาร์จะแน่กว่าเราหรือเปล่าประมาณนี้นะ เพราะในส่วนตัวเนี่ยแอดชอบเป็นคนที่มีชอบเล่นเกมเขาเรียกว่าชอบเล่นเกมดีกว่าชอบเล่นเกมที่มันมีการเข้า scatter แล้วก็การคูณแบบใน scatter นั่นนะ ไอเกมนี้มันก็คล้ายๆไดโนเสาร์นะครับผมแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ไม่มี feature free spin นะครับผม แต่ว่าเกมนี้มีเหมือนกันเห็นปะเห็นคูณ1คูณ2คูณ3ไหม ไดโนเสาร์ก็มีเหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นคูณ1เป็นรูปไข่ไข่อยู่ตรงข้างล่างนะครับผมประมาณนั้นนะถ้าใครเล่นเนี่ยรู้แน่นอน scatter มาว่าแล้ว ไปยังไงก็ต้องมี มาสิมาสิเอาละฮะเทคนิคของแอดนะครับผมเมื่อกี้แอดนะเหลือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมแอดจะไม่เสี่ยงเลิกทุยเลือกแอดจะไม่เสี่ยงเลือกอันที่เป็น5นะครับผมถึงอยากจะไปสุดแค่ไหนก็ช่างนะแต่มันจะไม่คุ้มนะครับผมถ้ามันหมดไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเลือก10นะครับผมเพื่อให้มัน ยังไงก็ต้องมีสิทธิ์ลุ้นบ้างแหละ ให้มันคูณไปต่อนะ มา ไปอุ้ย 5,000 ครับผมมาดิมาแล้วบวกมา 5,000 นะครับผม ขอคัมภีร์สวยคัมภีร์สลุตานมาดิ 3,600 อีก4ครั้งมาขอปืนขอปืนเข้าขอปืนเข้าขอปืนเข้าหน่อย scatter ในหรือเปล่า หมดแล้วครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผม เห็นไหมครับผมเราได้มาตั้ง10,000นะครับผม ค่อยๆปั้นไปอีกนะ รอมันเข้ารอบ2นะครับผม เนี่ยนะครับผมมันก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือก20นะเอ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยจู่ๆก็มาอธิบายไม่หมดเลย ผมไม่เลือก10นะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าผมเลือก20เนี่ยถึงการเข้า free spin เนี่ยมันจะเยอะจริงนะครับผมแต่การคูณมันแตกน้อยนะครับผมเมื่อกี้สมมติว่าผมเลือกคูณ20นะครับผมมีทุน 2,000 ใช่ไหม ผมเนี่ยอาจจะได้ทุนมาแค่ 3,000 หรือ 4,000 นะครับผมเพราะว่าการคูณในแต่ละรอบเนี่ยมันแตกน้อยมากแต่ถ้าผมเลือก10นะครับผม มันจะเป็น3 6 9 10 3 6 9 20นะครับผม เสร็จปุ๊บเวลามันคูณเนี่ยคือมันสามารถแบบ combo ติดถึงคูณ20ปุ๊บแล้วมันจะแบบกระแตกกระจายแบบเหมือนเมื่อกี้นะครับผม 5,000 อย่างเงี้ยโอ้โห ครั้งนี้ไม่เท่าไหร่นะครับผมครั้งนี้ผมได้กำไรมาแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับ มา ผมจะปั้นไปเรื่อยนะเมื่อกี้เห็นไหมจาก 2,000 ได้มา 6,000 กว่าบาทแล้วเห็นไหมครับแต่ว่าเราก็ยังขาดทุนอยู่ 4,000 นะครับผมเพราะว่าเราลงทุนไป 20,000 นะครับผม แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมเฮ้ยมาอีกแล้วพระเจ้า เอ้ยยังพูดไม่จบเลยจู่ๆก็มาโอ้โหมาดิรางวัลก้อนโต 10,000 นะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้เราบวกกำไรมา 10,000 นะครับผมมา ครั้งนี้ผมจะไปให้สุดนะครับผมก็คือเลือก5ครั้งนะมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูดีกว่าเห็นไหมมันเป็นคูณ6คูณ2คูณ18คูณ40นะครับผม ลองมาติด combo นะครับผมเห็นไหม5ครั้งเนี่ยหมดไปแล้วนะไม่ติด combo เลยนะครับผมบอกแล้ว ว่ามันต่างกันตรงนี้นะครับผมถึงว่า มันล่อคุณก็จริงนะครับการคูณมันล่อคุณก็จริงนะแต่ว่า โอกาสที่มันจะติดเนี่ยมันมีน้อยกว่านะครับผมเห็นไหม ผมบอกมา3,400นะครับผม คือในการเลือกแต่ละครั้งนะครับผมมันก็คือการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับผมและการที่คาดคะเนว่ามันจะเป็นไปได้นะครับผมแค่นี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับในการเลือกของผมนะครับผม ก็เพื่อนๆเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าการที่เราเลือกคูณ5ประจำเนี่ยเอ้ยมาอีกแล้วประมาณว่าถ้าเราเลือกคูณ5คูณ5ประจำเนี่ยอะมาผมเลือกให้ดู เมื่อกี้คูณ5ไปแล้วไหมตอนนี้เป็นคูณ10นะครับผม เรามาดูว่าอันไหนได้เยอะกันนะ ปั๊บไป combo 1ติด combo 2มาปั๊บบวกไปครับผม combo 3มาหรือเปล่าไม่มาเห็นไหมครับ การที่เราบวกแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่มันจะติด combo เยอะกว่านะครับ คือเวลาการเข้าฟรีเกมของเกมนี้นะครับผมเราเนี่ยควรที่จะเน้น combo นะครับผม ประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่คนนะครับผมสำหรับผมเนี่ยเทคนิคของแอสซันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมและเพื่อนคนไหนที่มีเทคนิคแตกต่างจากผมเนี่ยก็สามารถอธิบายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ดูไหมครับ บวกมา 10,000 กว่านะครับผมแตกในหรือเปล่าแตกในหรือเปล่า แตกในมันยากครับผมแต่มันคงไม่ได้หรอกผมว่าแล้วไง เห็นไหมครับ10 ครั้งนะครับผมถึงมันจะคูณน้อยจริงแต่ถ้ามันติด combo นะครับผม บวกมา 10,000 เลยเห็นไหมกับ5 ครั้งเมื่อกี้นะครับผมถ้าสมมติมันฟลุกไม่ติดเลยสักครั้งเนี่ยก็คือเจ๊งนะครับผมดูเป็นไงล่ะ ปั้นมาแล้วจาก 2,000 มาเป็น 37,000 นะครับผมเอาดิเอาดิ เอาละฮะก็ทริคเล็กๆน้อยๆของผมเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมเอาละวันนี้ผมในแอสซันเนี่ยมีคำถามนะครับผมร่วมกิจกรรมนะ แจกถึง20รางวัลนะครับผมสุ่มแจก20รางวัลนะครับผม กติกาง่ายๆนะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ1นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะ2นะครับผมกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับผม3นะฮะก็คือกดกระดิ่งนะครับผมและ4นะครับผมก็คือการตอบคำถามในคลิปนะครับผมและก็ส่งเข้าแชทส่วนตัวของแอสซันนะครับผมประมาณนี้นะคำถามก็คือนะครับผมว่าผมเนี่ยเข้าฟรีเกมเนี่ยกี่ครั้งนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเข้าเยอะเหลือเกินนะเอาจริงๆโคตรจะฟลุกเลยนะเอาดิ เอานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมย้ำนะครับผมส่งในแชทส่วนตัวนะครับผม และก็อย่าลืมเม้นคำตอบนะใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับผมและกดไลค์รัวๆด้วยนะครับผม และผมขอย้ำนะครับผมว่าดูคลิปให้จบก่อนค่อยตอบนะครับผมไม่ต้องแย่งกันนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้นะครับผมถ้าทำการกติกานะครับ ล่ะฮะเจอนะครับผมกับคลิปหน้าเกมไดโนเสาร์นะครับผมวันนี้แอสซันเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่ชอบเทคนิคเล็กๆน้อยๆของแอสซันเนี่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับผมเอาละครับผมวันนี้แอสซันเนี่ยก็ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าครับผมบายจ้า